ครับ นี่คือการ ทดสอบโรตารี่ของเรานะครับเราก็จะมาส่งด้วยลูกค้าจะทดสอบไปเลยนะครับนี่จะเป็นการลงนาครั้งแรกนะครับของเจ้าโรตารี่ฟาร์มเทค FDR 1648X กับรถไถ คูโบต้า L4018 นะครับตัวนี้ครับ เราจะทำการปั่นนะครับตัวนี้เป็นนาน้ำนะครับ นาน้ำนะครับนาตมนาน้ำนะครับปั่นได้นะครับนาแห้งก็ปั่นได้นาน้ำก็ปั่นได้นะครับได้ทั้งไร่และนานะครับ เราจะเริ่มทำการ ทดสอบในการปั่นเลยครับใช้ดีลูกค้าบอกค่อยจ่ายเงินนะครับใช้ไม่ดีเอากลับคืนบ้านนะครับไม่จ่ายเงินนะครับ เราจะไปดูกันเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ เราไปดูพร้อมกันเลยครับ เริ่มปั่นแล้วครับลงน้ำนะครับ ลงน้ำเรียบร้อยนะครับตัวนี้จะเป็น ที่ลูกค้านะครับ รีวิวมาให้เรา นะครับโทรมาบอกเรานะครับว่า ตัวนี้จะเบาแรงรถนะครับปั่นเรียบนะครับเบาแรงรถนะครับข้อดีของ เจ้าโรตารี่ฟาร์มเทคของเรานะครับจะเป็น แบบเบาแรงรถนะครับแล้วก็ปั่นดินละเอียดนะครับ เบาแรงรถแล้วก็ปั่นดินละเอียดแน่นอนนะครับ ของเจ้าโรตารี่ฟาร์มเทคของเรานะครับ ลูกค้าหลายๆคนนะครับเอาไปใช้งานแล้วก็โทรมาบอกเรานะครับว่า ข้อดีข้อที่หนึ่งคือปั่นดินเรียบนะครับข้อดีข้อที่สองคือเบาแรงรถไม่หนักไม่สูงนะครับ เบาแรงรถ ใกล้เลยครับเป็นตมน้ำนะครับ โรตารี่ฟาร์มเทคของเราปั่นได้ทั้ง นาแห้งและนาน้ำนะครับปั่นได้เลยนะครับมีรับประกัน1 ปีจากทางบริษัท จากบริษัทฟาร์มเทคโดยตรงนะครับ เราพามาดูบรรยากาศ วันนี้ทดสอบปั่นไปเลยนะครับ วันนี้ขอบคุณลูกค้านะครับอำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคามเป็นอย่างสูงนะครับที่ไว้ใจนะครับทีมงานเราโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์และโรงกลึงสัตติการช่างนะครับและเจ้าโรตารี่ฟาร์มเทคของเรานะครับให้มาส่งให้กับคุณลูกค้านะครับ โรตารี่ฟาร์มเทคของเรานะครับสามารถซื้อทั้งเงินสดและเงินผ่อนได้แล้วนะครับวันนี้นะครับที่สินเชื่อศักดิ์สยามทุกสาขาทั่วประเทศ ท่านใดเห็นคลิปนี้นะครับ เห็นว่าเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับสามารถกดไลค์กดแชร์นะครับติดตามให้เราหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับเพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจในการซื้อโรตารี่นะครับ พามาดู ใกล้เลยนะครับ